สวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ลุงจะทำอะไรเนี่ยครับ
ก็จะแยกตอนเรียกว่าตอนหน่ออินทผลัม
อ๋อตอนหนอ
ครับ
มันทำยังไงอะครับลุงครับ
เราก็ต้องปอกเปลือกออกกาบออกเอากาบออกให้มองเห็นตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เห็นตรงเนื้อขาวๆ
ครับ
เห็นเนื้อขาวๆปอกให้เกลี้ยงเลย แล้วก็เราเอาน้ำยา
แล้วต้อง
เร่งรากมาใส่
อ๋อน้ำยาเร่งราก
มาทา
ก็คือต้องให้มันออกรากด้วยใช่ไหมครับลุงครับ
ครับต้องทำให้มันออกรากครับ
อ๋อ
แล้วก็เอากับมะพร้าวขุยมะพร้าวมาล้อมเหมือนตอนกิ่งไม้ทั่วไปเหมือนกัน
เหมือน อ๋อก็เหมือนตอนกับตอนกิ่งไม้ทั่วไป
ครับ
ก็คือ อันนี้ปอกไว้ก่อนแล้วก็เอากาบมะพร้าวมารอบ
ครับ
แล้วก็ต้องรอมันออกรากอะทีครับถึงจะออกได้
มันต้องรอดูออกรากประมาณ 3 เดือน
โหนานเนาะ
45 วันถึง3 เดือนแหละ
<laughs> เหรออ๋อ
แต่มันถ้าออกเร็วก็มันให้ชัวร์ก็ต้อง3 เดือนเขาให้รากมันออกดีๆไง
อืม ตอนแรกผมนึกว่าเขาขุดปุ๊บแล้วก็ไปปลูกได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับก็คือต้องทำเหมือนตอนกิ่งไม้
ไม่ได้ ครับเหมือนทำตอนกิ่งไม้เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ มีแยกกี่หนอครับตอน
นี่ประมาณ20 กว่าหน่อแบบนี้
อ๋อแยกก็คือจะขยายเพิ่มอีกใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
กะว่าจะขยายเพิ่ม
อันนี้ก็เป็นตัวเมียเนาะ
ตัวเมียคือแยกออกตัวเมียก็เป็นตัวเมียมันกันหมดเลย
ตอน อ๋อนี่ตรงคือตรงเลยใช่ไหมแยกตัวผู้ตัวผู้มันมีไหมครับตัวผู้มัน
ครับ ตัวผู้
มีหน่อไหมครับ
มี
อ๋อก็มีหน่อเหมือนกัน
เราจะสังเกตว่าสวนไหนปลูกเนื้อเยื่อจริงก็ดูเป็นแถวอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวเมียหมด ถ้าเขาปลูกเพาะเมล็ดมันจะตัวผู้มั่งตัวเมียมั่งเป็น
อ่าก็คือมันมั่วเนาะเราไม่รู้สายพันธุ์เนี่ยเนาะ
ไม่เหมือนกันไง มั่วกันไง ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเยื่อเนี่ยมันตรงสายพันธุ์เลย
ตรงสายพันธุ์เลย
แล้วปลูกตัวเมียก็ตัวเมีย
มันจะ ปลูกติดต่อกันไปเป็นแปลงเป็นตัวเมียไปเลย
อ๋อแยกได้ประมาณสัก20หน่อใช่ไหมครับ
เยี่ยมา20 หน่อ20 กว่าหน่อ
อ๋อ อันนี้ก็คือจะแยกเพื่อขยายเพิ่ม
ครับขยายเพิ่ม
นี่ก็ต้องรอประมาณสัก
ประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ครับ
โอ้ก็นานอยู่นะกว่ามันจะออกรากใช่ไหม
ก็ต้องมาดู ก็ต้องดูรากมันออกล้อมรากแดงเราจะใช้ได้เพราะรากขาวๆมันกลัวไม่ติดไงก็เอาให้ชัวร์เลย
อ่าก็ต้องรอให้มันแดงออกมารากที่มันแข็งแรงเลยใช่ไหมครับ
ครับ รากแข็งแรงเต็มที่เลยรากเยอะๆแล้วพูดง่ายๆ
อืม แล้วนี่ลุงทำคนเดียวใช่ไหมครับเนี่ยแยกหน่อเนี่ย
คนเดียว
ไปได้วิธีมาจากไหนครับ
ดูไปดูสวนเขามั่งไปดูไปซื้อเขากินแล้วไปดูเขา
อ๋อไปศึกษา ครับ
ดูที่เขาปลูกตรงไหนก็ดูไปดูเขาไงก็ดูเขาก็ทำยังไง
อื ม อ่า อันนี้ก็เลยลองมาแยกของสวนเราบ้างใช่ไหม
ใช่ ก็ศึกษาดูถามเขาที่ไหนสวนไหนเขาบอกเขาแนะนำก็เอาไปหาเขาโทรถามเขามันก็ทำงั้น ทำแบบนี้ทำได้ไหมทำยังไงถามเขาเขาก็บอกให้เราไง
อ๋อครับผม นี่นะครับ วิธีการแยกหน่อ
พยานที่การแยกหน่อ
ก็คือแยกออกมา ถ้าเป็นตัวเมียก็คือตรงสายพันธุ์เลยก็คือเป็นตัวเมียเลย
ตรงสายพันธุ์เลยคือตัวเมียเลย รับประกัน 100% เลย
100% เลย ก็คืออันนี้ก็แยกไปปลูกอีกที่หนึ่งได้สบายเลยใช่ไหมครับ
ครับอยู่ที่สบาย
อันนี้แยกไปกี่ต้น20กว่าต้น
ทำเพิ่งวันนี้ก็ทำได้5 ต้นอยู่
โอ้ได้5ต้นนะครับ
ครับเพิ่งลงมาทำวันนี้แหละ
เพิ่งเริ่มวันนี้
เริ่มวันนี้
อ๋อ เดี๋ยวถ้ามันออกรากยังไงประมาณสัก3 เดือนใช่ไหม
3เดือน
เดี๋ยวผมจะมาดูก่อนลุงจะขุดนะ
ครับ
ว่ามันแตกรากออกรากยังไงครับ
ครับ
อันนี้ก็เหลือเอา
ขุยมะพร้าวมาล้อมมาใส่ถุง
ขุยมะพร้าวมาล้อมใช่ไหมครับ
ครับ